มนต์พระกาฬ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอม นะเสื่อมหาย โมบุทลาย พุทธสูญหาย ทาอย่ามีรูปกาย ทำลายรูปขันธ์ทั้งห้า ยะมรณาบัดนี้ นะจะเบิกโขนทวารและอาถรรพ์ โมจะบันดาลทำลายเบญจพรรณ ทั้งคนคงกระพันชาตรี ทั้งต้นไม้มีผีก็ทรุดโทรม พุทธอย่ามีรูปโฉมประพันธ์อันใด กั้นได้เพชรและนิล ทาฉิบหายละลายให้สิ้น แต่ใส่ชื่อมิเหลือ ทั้งใต้ทั้งเหนือทั่วพิภพจบจักรวาล ยะให้สิ้นสุด แต่มนุษย์ให้เห็นประจักษ์แก่ตา ชื่อมันสูญหายเมื่อใด ใหญ่ประขันธ์ทั้งห้า อาการ 32 ทำลายจากต้นมันเมื่อนั้น โอมชัยยะ ชัยยะ บรรลัยกัลป์ บรรลัยจักร นามะพงศา ชื่อมหาละลายใจร้าย มึงอย่าได้คิดความ นามบังกรมึงเกิด มึงอย่าเอากำเนิด อย่ามีจิตมีใจ ละลายประลัยกัลป์ ละลายประลัยจักร โอมทรุดทรุดโทรมโทรม อย่ามีใจมีร่าง ละลายหนองคลองบึงบาง ละลายทั้งหมู่แม่น้ำอันพึงไหล ละลายทั้งลมและไฟ ละลายทั้งคนร้ายและศัตรู ละลายทั้งคุณครูฤาษีมุนี ละลายทั้งคุณผีอันกล้าแข็งแรง ต้องแลผู้คน ข้างบนละลายแต่ชั้นฟ้า ใต้ลงมาละลายทั่วพิภพ จบจนมนุษย์ จะมาต่อสู้กูนี้ก็ไม่ได้ด้วยถ้อยคำ ละลายทั้งถ้ำพระคูหา ละลายทั้งท้าวพญามหาราชยักษา อันมีปากและตาเนื้อและหนังพังพานอันร้ายราวี ทั้งคชสีห์ราชสีห์ ละลายทั้งกรุงพาลี ละลายทั้งกินรีกินนร ละลายทั้งคนธรรพ์เทพยา ละลายทั้งนามบังกรอันบังเกิดมาแต่กามกิเลส ละลายทั้งศัตรูต่างประเทศอันจะสัญจรเข้ามาต่อสู้ด้วยถ้อยคำก็บ่มิได้ โอมกระทบใจบน กระทบใจคนพาล กระทบบาดาลพระมาตุลี กระทบทั้งมนตรีและอาถรรพ์เดือนตะวัน ปากและตา รูปและตับและปอด พุงและไส้ หมู่คนร้ายและศัตรู Om hadayaṃ mukhaṃ sappaṭighānati sahassaṃsī satatejo suriyo tamavinodano pāto dayante suriye buddhā te bharatu sattadhāti. Buddhaṃ ฉิบหาย dhammaṃ ละลาย saṅghaṃ maraṇā. Buddhaṃ paccakkhāmi, dhammaṃ paccakkhāmi, saṅghaṃ paccakkhāmi. Gihibhāvaṃ asuci asubhaṃ dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Buddhaṃ ฉิบหาย dhammaṃ ตายโหง saṅghaṃ ใส่โลง manussānaṃ maraṇaṃ bhave.